สำหรับปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับกับการทำธุรกิจอย่างยั่งยืน ผมอยากจะเสนอเป็นสามบวกหนึ่งนะครับให้พวกเราเข้าใจกัน อย่างแรกเลยก็คือการลดปล่อยก๊าซ ซี โอ ทู นะครับหรือคาร์บอนไดออกไซด์นะโดยตรงนะครับเช่นในเรื่องของการที่เรามีการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่เป็น low carbon cement นะครับยกตัวอย่างเช่นตัว อินทรีดำ High Early Strength นะครับที่เราพยายามใช้เป็นธงนำในการเข้ามาแทนที่ตัวที่เป็น โอ พี ซี Type สาม แม้กระทั่งการใช้ตัวที่เป็น Renewable Energy อย่างตัวที่เป็น Solar Farm นะครับที่จะมาใช้แทนที่ไฟฟ้าแบบระบบเก่า ส่วนข้อที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของ Circular Economy คือการใช้ By-product จากธุรกิจอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นการใช้พวกขยะนะครับหรือแม้กระทั่งพวกที่เป็น อาร์ ดี เอฟ ที่เป็น Biomass นะครับเข้ามาแทนที่ตัวที่เป็นพลังงานฟอสซิลอย่างถ่านหิน ส่วนข้อที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Biodiversity นะครับคือการสร้างสมดุลทางชีวภาพ การใช้น้ำนะครับอย่างมีประสิทธิภาพใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอันนี้คือเราก็ให้ความสำคัญมากๆส่วนบวกหนึ่งที่ว่านั่นก็คือการทำธุรกิจเราให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยกับคนที่เป็น Key Stakeholder นะครับไม่ว่าจะเป็น Transporter พวกที่เป็น Contractor ที่มาทำงานกับเรานะครับก็นั่นก็จะเป็นนโยบายหลักๆนะครับของทางปูนซีเมนต์นครหลวง ปูนอินทรีดำ High Early Strength เนี่ยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับที่เราได้มีการค้นคว้าวิจัยนะครับเพื่อเข้ามาแทนที่ตัวที่เป็นปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ประเภทที่สาม คือเน้นในเรื่องของการที่ให้กำลังอัดเริ่มต้นเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดนะครับนั่นคือ Type สาม แต่ปัญหาก็คือว่าตัวพอร์ตแลนด์ซีเมนต์ Type สาม นั้นคือมี ซี โอ ทู footprint ที่เยอะมากๆ ดังนั้นตัวที่เป็นอินทรีดำ High Early Strength เนี่ยก็จะตอบโจทย์เนื่องจากว่าเราสามารถที่จะลดตัว carbon footprint ลงไปได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ Setting time นะครับสั้นลงการได้กำลังอัดช่วงต้นเนี่ยนะครับก็ได้เทียบเท่ากับปูน โอ พี ซี Type สาม นะครับก็อันนั้นก็จะเป็นข้อดีๆของตัวอินทรีดำ High Early Strength การร่วมมือกันกับทางพฤกษาโฮลดิ้งเนี่ยจริงๆมีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับตั้งแต่การพัฒนาตัว Product ใหม่ๆ อินทรีเพชร Easy Flow นะครับที่เราเอามาแทนที่ตัวที่เป็น Portland Cement Type หนึ่ง วันนี้เราก็ได้มีการต่อยอดนะครับมาที่ตัวที่เป็นอินทรีดำ High Early Strength นะครับอันนี้ก็จะทำให้ทางพฤกษาเองเนี่ยได้มีการลดขั้นตอนในการทำงานนะครับได้เร็วขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังตอบโจทย์ทั้งในมุมของคุณภาพที่ดีนะครับพร้อมกับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
พฤกษาเรามีวิสัยทัศน์ในการที่จะมุ่งมั่นเป็นผู้นำทางด้านการสร้างสรรค์ที่อยู่อาศัยที่ดีนะครับเพื่อความเติบโตอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิดใส่ใจเพื่อทั้งชีวิตอยู่ดีมีสุขนะครับ Live well stay well พัฒนาที่อยู่อาศัยให้ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับในเรื่องของความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไป ในส่วนของพฤกษาเองเนี่ยเราได้เป็นพันธมิตรกับทางปูนอินทรีมาตั้งแต่ปี หกสอง นะครับด้วยการเลือกใช้ปูนอินทรีเพชร Easy Flow ทำให้ ฐานรากและถนนในโครงการของพฤกษาเราเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็ช่วยลดโลกร้อนด้วยนะครับดังนั้นเราจึงร่วมกันคิดค้นผลิตภัณฑ์พัฒนาปูนรักโลกนะครับสูตรใหม่อินทรีดำ High Early Strength นะครับซึ่งมีสมบัติเหมาะกับการผลิตแผ่น Precast นะครับที่ใช้ในการก่อสร้างบ้านนะครับเพื่อให้ได้บ้านที่มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็มีการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับอย่างมีประสิทธิภาพในส่วนของแผ่น Precast ของเราเองเนี่ยเราผลิตโดยบริษัท Inno Precast นะครับซึ่งเป็นบริษัทในเครือพฤกษานะครับแผ่น Precast คาร์บอนต่ำเนี่ยได้รับการพัฒนาเทคโนโลยีโดยเฉพาะซึ่งใช้วัสดุปูนอินทรีดำที่ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในระหว่างกระบวนการผลิตนะครับทำให้แผ่น Precast ของเราเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานนะครับมีคุณภาพสูงพฤกษาเป็น Developer รายแรกนะครับที่ได้นำปูนรักโลกอินทรีดำนะครับ High Early Strength ไปใช้ในโครงการนะครับเราเริ่มใช้ในโครงการไปแล้ว สิบเอ็ด โครงการนะครับเช่น The Palm Residence นะครับ Patio ก็จะมีการขยายการใช้อย่างต่อเนื่องไปยังโครงการต่างๆที่มีแผนก่อสร้างในปีนี้นะครับ